พายุเข้า เข้าตลอดพี่น้อง พายุนะพี่น้อง เปียกเบิด หลายมื้อหลายวันเลยพี่น้อง พายุเข้า ทางก็เปื้อนเปื้อน ดูทางน่ะเปื้อนเบิดพู้น เห็นแต่ฮอยงัวย่างพี่น้อง ย่างเข้าคอก นาตาลีก็ยังบ่ได้อาบน้ำเลย เพราะว่าอันน้ำสร้างน่ะมันหัก อันแป๊บมันหักพี่น้อง น้ำบ่ขึ้น จักอิหยังมาเฮ็ดมันมาซนมัน เปื้อนขนาดเลย จะลืมปิดไฟบ่พวกนั้น บรรยากาศพี่น้อง น้ำ เพราะว่าฝนตก อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เพิ่งสิข้ามฮั้วไปฝั่งนั้นเด้อพี่น้อง โอ้ อันฟ้าบ่เหลื่อมว่าฝนตกรินแบบนี้นะพี่น้องเนาะ บ่เหลื่อมดอก โอ้ บรรยากาศพี่น้อง เป็นไงล่ะคัก แนมมาเข้าในนาก็เขียว แนมมาท้องฟ้า ท้องฟ้าก็มืดกุบมืดกอง แนมมาป่าไม้ก็มืดตึ๊บพี่น้อง ฝนตกริน <laughs> แนมไปเทิงฟ้าเพราะว่าก็มืดกุบมืดกอง แดดก็บ่มีพี่น้อง แต่แม่นว่าคัก บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกรินทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าน้ำก็สิท่วมไฮ่ท่วมนาล่ะพี่น้อง น้ำคลองยื่งขึ้นยื่งขึ้น สิไหลเข้าห้วย ไหลเข้าห้วยแล้วก็ต่อขึ้นใส่นาเฮาพี่น้อง แต่ว่านาตัวนี้บ่ท่วมดอก นายายแต๋วเพิ่นบ่ท่วมดอก สิท่วมพู้น บ่อนนาตาลีไปถ่ายคลิป บ่อนเฮาไปยามต้อนยามลีพุ้นพี่น้อง ท่วมทางนั้นล่ะ ตอนนี้พาพี่น้องย่างข้าง เพราะว่า อันอาบฝน ตากฝนตากลมพี่น้อง แข่งฝน แข่งฟ้าแข่งฝน พามาชมบรรยากาศช่วงฝนตก มืดคักขนาดพี่น้อง แนมข้างซ้ายก็ ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อม เวลาก็นานเบิด นานเบิดพี่น้อง พาพี่น้องมาแข่งฝน ฟ้าเหลื่อมก็สิได้กลับคืนแล้วพี่น้อง ให้ตลาดแล่นพี่น้อง นั่งยืนอยู่กลางแคมท่ง ฝนตกขนาดพี่น้อง บ่ได้เว้าหยังพี่น้อง <laughs> คิดบ่ออก ก็บ่ได้พาเว้า ฟ้าวเร่งเวลาให้มันเบิดไวๆ ฝนตก เบิดไวๆ เบิดไวๆ เวลาไวๆ ไวๆ ไวๆ พุ้น ทางพู้นน้ำเต็มพี่น้อง ทางพู้นน้ำเต็มกระจานเลย โอ้ย เวลาก็ธรรมชาติ แต่บัดเฮาเว้าอันนั้น เฮาอันเฮ็ดกับข้าวนะไวไว เวลานี่พี่น้อง ทำนำก็บ่ทัน บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกรินคักคัก ว่าสิพาย่างไปพุ้นแหละ พัดว่ามันนั่น เฮาคือว่าบ่มั่นใจพี่น้อง บ่ไปดอก ว่าสิพาย่างไปบ่อนพู้น ทางหน้าทางพุ้นแหละ ทางพุ้นแหละ บ่มั่นใจ คือว่าฝนตกรินพายุเข้า คือว่าบ่มีหยังแต่เก่า คือว่าฟ้าบ่เหลื่อมนะ แต่ก่อนคือบัดนี้ ครับ มื้อนี้คือเหลื่อม ต้นกล้วยก็เขียวๆ พี่น้อง ฝนฮำมัน ตกลงมา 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 ตอนแรกนาตาลีว่าสิไปหาเห็ดพี่น้อง ฝนกระหน่ำ หน่ำ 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 หน่ำลงมา จะไปอยู่บ่ ไวๆ เวลา ไวๆ ไวๆ ยังอีก 2 นาทีพี่น้อง แต่ฝนตกคักขนาด ไวๆ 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 พาพี่น้องมาแข่งฝนพี่น้อง เบิดความคิดก็แม่น <laughs> ปัญญาอ่อนก็แม่นพี่น้องเอ้ย อะไรก็บ่คัก อะไรก็บ่แน่ อะไรก็บ่ส่วง อะไรก็บ่คัก จะพาพี่น้องมาถ่ายคลิปแข่งฝน อะไรก็ได้พี่น้อง เฮาก็สิอวยเมือแล้วพี่น้องบัดนี้ ข้ามฮั้วคือเก่า ฝนตกเขาว่าห้ามออกกลางแปน ห้ามออกกลางเดิ่นนะพี่น้อง บ่ออกได๋ สิมาปีนรั้วได้จั่งใด๋บัดนี้นะ คาฮั้วคาฮาว คาคันฮ่มพร้อม โอ้ย พี่น้องเจ็บเบิด อันฮาวฮั้วขูดหัวเข่า ฟ้าเหลื่อมพี่น้อง ขออนุญาตบัดข้ามคลิปก่อนเด้อ มันบ่จบซ้ำ อ่ะ เมือ เมือย่างกลับไปกลับมานี่ น้ำท่วมดังตีน แต่น้ำคันกัดตีน ว่าสิพาพี่น้องเว้า พากินพี่น้องชม ก็เลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า เว้าบ่ออกเพราะย้านฟ้าดัง ย้านฟ้าว พวกน้ำเต็มเบิดแถว สบายดีนำหลังพี่น้อง ลาก็สบายดีนำหลัง ตอนนี้ก็ 12 โมงพี่น้อง ฝนกำลังตก ฮอดเฮือนแล้วก็มั่นใจแน่หั้นนะ